นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนักล่าปลากระเบน ตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้เหตุการณ์จริงๆนี่ครับ นี่150โลอย่างต่ำครับผมตัวนี้น่าจะเล็กสุดครับ10โล โอ้โห สุดยอดจริงๆคนนี้ ทะเลอ่างศิลาครับผมสมบูรณ์ นี่ครับ ฝีมือจริงๆนะครับต้องฝีมือจริงๆถึงจะได้ขนาดนี้นะฮะ นี่ครับ
สรุปแล้วประหลัดผิดกินข้าว
นักล่าปลากระเบนแห่งตำบลอ่างศิลา นี่ครับตัวนี้น่าจะ20โล นี่ครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้11ตัวทั้งหมด
นี่ครับ11 ตัว 150ยังต่ำครับวันนี้
อยู่ราวๆ 150โลนะครับ ไม่น่าขาดไม่น่าเกิน
150 ยังต่ำ
นี่ฮะ ชุดนี้ แจ๋วๆเลยครับผมนี่เต็มคันรถพ่วงเลยครับ11ตัวตัวใหญ่ๆ
มาแล้ว
ประมงพื้นบ้านอ่างศิลาครับผม นักล่าปลากระเบน ตัวจริงฮะไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ นี่แหละครับชีวิตประมงพื้นบ้านเวลาได้ก็ได้เวลาอดก็อด ในเรื่องปลากระเบนไว้ใจคนนี้ครับผม ไว้ใจได้ครับประมงพื้นบ้าน